อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปสอนลง txAdmin แล้วกัน เป็น txAdmin เวอร์ชันใหม่นะ เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง ที่เขาได้ปล่อยมาเมื่อวันที่ อ่า วันที่ สิบสาม นะครับ อันนี้ผมก็ตกข่าวไป มา เดี๋ยวมาสอนลง วิธีลงทำคล้ายๆกันเลยครับ ให้เรา new folder มาหน้า desktop ตั้งเป็นอะไรก็ได้ อ่า tx โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไฟล์เซิร์ฟเวอร์เราเข้ามา อ่า เข้ามา เปลี่ยนชื่อให้ถูกด้วยนะ อย่าปล่อยช่องว่างไว้ เดี๋ยวมันรันไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว ลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ลิงก์โหลด อย่างแรกเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้ GitHub เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ โอเค รอมันสักครู่ พอเข้ามาแล้วให้เรากดตรงโค้ด กดดาวน์โหลด zip ครับ กดเซฟ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วให้เราเปิดขึ้นมา แล้วก็มาที่ไฟล์สคริปต์เรา ให้เราเข้าไปที่ Citizen อ่า System Resource ครับ Monitor ให้เรามาเอาไฟล์ใน txAdmin ตัว Master ตัวนี้เข้าไป Ctrl A แล้วลากเข้ามาเลย กด อ่า ทับไปได้เลย โอเค เสร็จละ หนึ่งที่ ย้อนกลับมาหน้า หน้านี้ หน้าที่มี .dll เยอะๆเนี่ย เดี๋ยวมาเอา อ่า ลิงก์นี้ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ กดโหลดไป กดเซฟ พอโหลดเสร็จแล้วให้เรากดเปิดขึ้นมาเลย โอเค พอเปิดมาแล้ว ให้เรา Ctrl A แล้วลากเข้ามา ตรงนี้ก็รอมันสักครู่ โอเค พอเสร็จแล้ว ให้เรากดเปิดตัวนี้ได้เลย fxserver dot exe กดเปิดขึ้นมา กด อ่า อันนี้ให้เรียบร้อย กด link account ครับ กด link account เลยเลย มันจะเด้งขึ้นมาให้เองนะ ตัวเว็บเนี่ย ล็อกอินให้เรียบร้อย วิธีลงตรงนี้คล้ายๆกันเลย กด next ครับ ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ อ่ะ ใส่ไป test เอาละ ตรงนี้ ตรงนี้วิธีลงสำหรับเครื่อง วี พี เอส ทั่วไปก็เลือกอันบนเนาะ ส่วนพวกนี้ผมยังไม่ได้ลองนะว่ามันคืออะไรบ้าง ก็เลือกอันบนไปนั่นแหละ ตัวนี้ กดเข้าไป เอาละ ตรงนี้ก็คล้ายเดิมแล้ว ให้เรามาเอาไฟล์ ไม่ใช่เอาไฟล์ เอาที่อยู่ไฟล์ตัวนี้ ที่อยู่ที่มี .dll เยอะๆเนี่ย กดมาตรงเมาส์ผม คลิกขวา copy แล้วเอามาใส่ กด next กดวางอีกที ตรงนี้พิมพ์ slash แล้วก็ server dot cfg พิมพ์ server dot cfg นะ โอเค พอเสร็จแล้วกด save กด start server ครับ เสร็จละแค่นี้ ค่อนข้างง่ายกว่าเวอร์ชันก่อนๆ เยอะ เยอะมากนะ แค่นี้ก็เสร็จละ แล้วก็ระบบใหม่เท่าที่ผมเห็นนะ จะมีตัวนี้เป็น backup backup database ก็คือ backup ไฟล์ของเขาแหละ backup file player ดูหน่อยว่ามีอะไร ก็น่าจะเป็นไฟล์ backup ของผู้เล่นนั่นแหละ นี่ไง ตอนนี้ยังไม่มีผู้เล่นก็ไม่มี อ่า import ban อันนี้ก็น่าจะเป็นระบบแบนหรือเปล่า ใช่ใช่เป็นรายชื่อของผู้เล่นที่โดนแบนเนาะ น่าจะมีประมาณนี้ ระบบใหม่สำหรับเวอร์ชันนี้ Restart Server รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มตัวนี้เข้ามานะ ที่เป็นนับถอยหลังเนี่ย โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้ วิธีลงง่ายๆ นะครับ